อ่ะสวัสดีครับพอลลี่คร
จ้
สวัสัดี
บ
า
ครับสวัสดีครับ
อืมวันนี้ก็มาสองช่องคือเก่านะครับ มา มีช่องแม่ตุ๋ยรวยรายวันเนาะนะครับ แล้วก็มารวยปันโชคเด้อนะครับ มาติดตามเลขรายวันพอลลี่คือเก่านะครับ FC ผู้ใดติดตามเลขรายวันพอลลี่คงจะมีโชคกันทั่วหน้านะพอลลี่เนาะ
ครับครับรู้สึกว่าสิเริ่มมาเข้าหลายคือเก่าแล้วเดะซื้อซื้อจั่งใดก็เป็นตาถูก
เหมือนนะครับ
คิดว่าก็ได้
บางคนก็สิว่า เอ๊ะสถิติเพิ่นเป็นจังไดนะครับสถิติเราเนี่ยสามเดือนแล้วหลุดสามงวดนะครับเนาะ
ครับ
งวดที่สี่กำลังนับกันจากวันที่หนึ่งเนาะพอลี่เนาะ
ครับ
อืมจากจากวันที่หนึ่งมาท่านหลุดลงกันบ่
ยังครับ มื้อนี้ก็วันที่สี่แล้วมื้อนี้
ที่สี่เนาะ
วันที่ห้าแล้วมื้อนี้
ห้าเด้
หาแล้วเนาะท่านหลุดนะครับเนาะ
แม่นวันที่ห้ามื้อนี้บ่แม่นสี่
มื้อนี้
นับนับไปนับกันได้อพี่น้องนะครับ อืมนับไปนับกันนะครับงวดที่สี่นี่ตั้งแต่วันที่มึงมาท่านหลุดจะเทียเนาะ
ครับ
เอาถือว่าสุดยอดดีนะครับโอกาสคือว่าหลานเป็นเลขร่วมนะครับคำว่าเลขร่วมเนี่ยมันสามารถออกได้ทุกน้อย ออกได้ทุกหน้า
สุน้อยสุนา
แต่ว่าเราจะบ่ได้เจาะจงว่าเออต้องเป็น VIP ต้องเป็นตอนตัวนี้ อยู่กับวิจารณญาณของ FC เด้อนะครับ ว่าจะเรียกมักตัวใดซื้อตัวใดนะครับ
จับแนวทางมาให้ อั่น
อืม
เอาแนวทางแต่ตัวเด่นเด่นแล้วมาให้ มาซุมเป็นตาออกแล้วมาให้
ครับผมอ่ะช่วยผลงานพอลี่เฮาของหมู่บ้าน
เอ่อ ของมื้อวานวันที่สี่ครับ
โอ้ยก็ขึ้นง่ายอีกแล้ว
ป๊าดเข้าคักเข้าแน่แท้ยายลี
มัน เราจะเขียนซ้ายไม่งี้ตุ้ยว่า
หลายเนาะ ป๊าดหลายกว่าซุมื้อติแม่
เอาเอาหัวเราจะอ่านเด้อ
สามตัวก็มี
สามตัว
เออเอาไปตุ้ยอ่านก็ได้อะมันเขายังเนี่ยโอ้สู้เขาจะฟังนะ
เข้าอั่นลาวสตาร์สามตัวห้าเจ็ดแปดกาชาด
บ่แม่น
ลาวสตาร์เข้าสามตัวห้าเจ็ดแปด
อ่า
เจ็ดแปดบน
เจ็ดแปดบน
สามสี่ ล่าง
สามสี่ลาง
สามสี่ล่าง
อ่า
กาชาดหนึ่งสิบหนึ่งแปด VIP
สามสอง
สามสองบนห้าเจ็ดล่าง
ครับผม โอ้เขาลายเนาะ
เข้าหลาย
ถือว่าสุดยอดเด้ฮะโตจับยากเลยผมวางเสียเนาะ
เข้า เข้าหลาย
อืม
สามตัวไหม
อืมอืม
ห้าเจ็ดแปด
มันบ่รู้ว่ายกขึ้นพอดี โอ้
อ้าผุน
สามตัวห้า
ให้เบิ่งแหน่
น้องน้องน้อง
เจ็ดแปด
ให้เบิ่งแหน่
ลาสตาหาเจ็ดแปด
สามตัว
บานนี้บนเจ็ดแปดล่างสามสี่เพิ่นเขาทั้งบนเขาทั้งล่างลาสตาพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันมันก็อยู่ในช่องที่ อั่น คัดไว้ให้อยู่เดะครับ
ชุดบนเนาะเนี่ยเนาะชุดบนเห็นปะ
ลาวสตาร์มาสองมือต่อกันแล้ว
เห็นปะนะครับเนาะอืม
แม่น
เบิ่งครับพี่น้องนะครับแม่ตุ้ยนี่ขึ้นยากแท้ๆมื้อนี้ <laughs> เขียนหน้าปกไว้ใส่เนาะไปเลย
ใส่ใส่แหย่กันไว้หั่นล่ะเต็มอีหลีอยู่หั่น
อัดว่าไพลี่ได้เห็นหน้าไพลี่รอๆมาเนาะเนาะว่าตัวเลขบางหน้าเลยนะ
ตัวเลขบังหน้าไว้
นี่แหละพี่น้องนะครับ
บ่บังดอกก็สิหยับหาเอาไว้มันบังดอก
ให้ ให้เฮา ให้เฮาติดตามเรื่อยๆมันสิเป็นสิล่ะ
อยากให้มันเข้าดีจั่งซี้ล่ะ อั่น
อืม
คนจั่งสิเบิ่งดีเนาะ
ผู้ที่เพิ่นอั่น หาเลขยามมื้อเช้าเอาเงินยามมื้อแลงเพิ่นก็จั่งเห็นมีโชคมีลาภ
แต่ว่าที่สำคัญจังหน่อยคือฝากกดไลค์กดแชร์นะพอลี่เนาะ
ครับครับ
ฝากแชร์ไปพี่ให้น้องให้ผู้เพิ่นมักน้ำแน่นะครับสำหรับผู้เพิ่นเคยเล่นแนวสีดอกนะครับทางเฮาก็ให้เป็นแนวทางนะครับว่า
เว้าเรื่องเลขนี่
ตัวเด่นนะ
สองช่องนี่เห็นเร็วที่สุดล่ะ
ครับผมนะครับ
ย้านแต่สองช่องนี่มาเอาช้าเด้ผู้เฮ็ดเฮ็ดเร็วโพดพู้นเด้
เอ้ยเฮ็ดแต่มาขึ้นอยู่
เฮ็ดแต่เมื่อคืนนี่บ่
ไต่ฮอดโคมเฮ็ดพู้นเนาะ
ไปควบเห็นเนาะธรรมดาจะเห็นพี่น้องเอ้ยนะครับ
เออ มันก็สิใจรักเติบอยู่พู้นล่ะคือ
อืม สุดยอดสุดยอดนะครับ นี่แหละนะครับ สุดยอดสุดยอดเลยนะว่านไหนไม่ได้คุยกันเนี่ยพอดีก็สิแห้งน้ำอยู่ว่านน่ะ
อ๋อ
บ่ได้ลงว่านน่ะ
บ่ได้ บ่ได้คุยกัน
บ่ได้คุยกันแล้ว
ใส่ถูกตัวใด 34บ่
นี่แล้ว
ถูก 3 34 เนี่ย
โอ๊ยคันว่ามันเล่งใส่ก็สิเอาอยู่
เออ
เนาะว่าบ่
แหล้ว
ไว้พอดีมันมันตัดผมเนาะว่าที่เราความฝันให้ฟังอยู่
แม่น คันเล่นก็มักเล่นที่ได้เล่น
มันมันไปขึ้นลาวสตาร์บ่แม่นติ
ลาวสตาร์มักเล่นลาว
อืม
มันขึ้นข้างบน
เข้าเดียวกันเลยเนาะ
มักเล่นลาวสตาร์กับ
อืออือ
ไอ้
ฝันไปบ่นะ
VIP ไอ้ที่เล่นนี่มักเล่นลาวสตาร์กับ VIP
บ่นะ
นั่นเห็นไหม
อืมเดี๋ยว ของบ่มีคลิปอยู่สิลงบ่ได้บ่ตัด
ฝันไปฝันไปอ่ะบาดนี้พอที่จะโชว์ของวัดที่หาเนาะพอลี่เนาะ
ของ วันที่ห้าครับวันจันทร์ที่ห้า
วันนี้มีรากพัฒนาเด้อนะครับกับฝากไว้คือกันเนาะ
ของคุณตุ๋ยเห็นชัดบ่
อ่ะแม่ตุ้ยอ่านบ้านเนี่ย
จ้ะ
เอาเป็นผู้อ่านเบิ่งดู
มื้อนี้มีลาวพัฒนา
อืม
โอ๊ยบ่แม่นลาวพัฒนาอิหยังเกาะ
มีอย่างเนี้ยลากสตาร์
เอ้ย
ลาวสตาร์ลาวพัฒนาเฉพาะกิจกาชาด2978
จุดบนเนาะ
ชุดบนชุดล่างก็ฮานอย
อืม
6374 เลขเบิลก็9977
ครับผม อ่านะครับผู้ใดจดประท่านกับแค่มันจะไว้เนาะพอลี่เนาะ
ครับ
หรือจับกูเก่งก็จับเอาเด้อนะครับอืม
อืม
ฝึกสมองไว้ในตุ๋ยมันสิลืมเรา
อืมบ่ลืมไผดอก
นี่แหละแคปหน้าจอไว้นะครับก็เดี๋ยวไปเบิ่งชุดล่าพอลี่จับคู่เสือกันเนาะพอลี่เนาะ
โอ๊ยมื้อนี้มี
เมื่อนี้ก็สิมีโอกาสแห่งกันนะครับ
ครับครับ
ตัวหนาเด้อนะครับ
มื้อนี้มีตัวมักอยู่
สุดยอดมักแต่ว่ามันบอกมันเข่าเดี๋ยวเขาคักเขาเนี่ยเอาคู่กันนะพอลี่พอคู่กันให้พี่น้องกันเบิ่งนั่นนะมันเป็นอีหลีบ่มันคือคักขึ้นแน่แท้
คันแม่นอั่น
อืม
เลขเข้ามาแล้วสิเอามาไว้หม้องที่ว่างเด้อครับ
อื มหาตัดกระดาษมาไว้คู่กันนะฮะแนวนี้แก้บแก้บไว้ตัวนี้ทั้งความไป
ครับ ครับ
ทำโชว์นะครับอ่าบนพี่น้องนะครับ วัดที่สี่เขาจนจะบ่มีบังเขียนปกคลิปพี่น้องนะครับ วัดที่หาเนี่ยขอให้เป็นคือกันเด้อนะครับโชว์มานำพอลี่นะครับ เลขรวยรายวันนะครับ อืมอยากสนับสนุนพอลี่ก็อย่าลืมสนับสนุนแม่ตุ้ยเด้อนะครับแม่ตุ้ยนี่เพิ่นก็เฮ็ดช่องแล้วนะครับของของนะครับ ช่องแม่ตุ้ยรวยรายวัน
ผู้นั้นเป็นผู้รักษาเงิน ผู้นี้เป็นผู้ใช้เงินครับ
นะครับ
ฝากกดไลก์กดแชร์ค่ะ
ครับผม กดไลค์กดแชร์เนาะนะครับ
กดติดตามค่ะ
อ่ะ ผู้ใดจับกูบ่เก่งกับเบิ่งหมอรวยกับแม่ตุ้ย
เบิ่งของอั่นแม่ตุ๋ยดูเป็นใด
จับให้เด้อนะครับก็มีนี่แหละนะครับ ตามนี้นะครับ ชุดบนเด้อนะครับอ่ะมารวยตัดให้ก็มีสองเก้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ดเก้าแปดสองเจ็ดนะครับ ส่วนชุดล่างเนาะหกสามเจ็ดสี่หกเจ็ดสามสี่สามเจ็ดนะครับ ส่วนเลขเบิร์นมีเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดนะครับให้โชคให้มานำพอลี่หนึ่งวันนี้เด้อนะครับเก็บหน้าจอไว้นะครับ ผู้ใดตัดบ่เก่งก็ตามนี้แหละนะครับ ผู้ใดตัดเจ็ดก็ตัดเอาเด้อนะครับตามตัวสีแดงนี่แหละนะครับ ชุดบนก็สองเก้าเจ็ดแปดชุดล่างก็หกสามเจ็ดสี่นะครับ อืม ตัดได้ตามสบายเลยเนาะอ่ะเอาลงเลยพอลี่เฮานะครับ
ลม
อากาศก็ร้อนแต่เช้าเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
แต่ว่าใครเนี่ยอยู่มาอยู่ทางนี้มันร่มดีจังหน่อยอยู่
ลม
เย็นดีนะครับพักยังกระปุกบ่ค่อยได้มาพอลี่ช่วงนี้ร้อน
มันร้อน
ร้อนต้องตากดินไว้ก่อนครับ
มันร้อนเนาะ ตากดินเนาะ
เฮ็ดก็บ่ได้ผลดอกร้อน เปลืองน้ำซื่อซื่อ
อืม ยังน้ำเนาะ
มีแต่ผู้ผู้ใดมาเห็นก็มีแต่มาถาม
น้ำประปา
เพิ่นคือเฮ็ดแปลงผักดีแท้เป็นหยังเพิ่นใส่แนวใดจั่งบ่มีหญ้านี่
เด้อ
มีแต่คน คนงงว่าหญ้าคือบ่มีจักเส้น
ที่จริง
เออก็แปลกเด้อเนาะ
บ่แปลกแหล้วเพราะว่าเก็บออกแหม
อืม
ธรรมดาฝนตกไหมเนี่ยบึ้มมาแล้วมันสิหญ้าซัดเลยเด้
หญ้า
เออ
หญ้าหลายเนาะฝนตก
เอออันนี้ยังฝนตกบึ้มมาสองงานสามวันเลยฉันมีหญ้าพอเสร็จเดียว
บ่เพิ่นก็ย่างวนเห็นต้นสองต้นเพิ่นก็ดึงออก
มันอันนั้น เรามันออกได้สามสี่เที่ยนี่มันสิบ่ค่อยได้เกิด
อืมเพราะว่าในบ่ได้แพร่มันบ่
ในมันบ่มีบ่นั่นมันบ่มีในมาแพ
ห่าลางคนว่า หญ้าบ่มีผักมันเลยบ่งามพะนะ แม่ยิงเขาคือว่า ยายนั่นน่ะ ยายถอน่ะ มันแปลนโพดผักเลยบ่งามพะนะ
เว้าไปทั่ว หั้นล่ะมันจั่งสิได้รับ
อืม บ่มันนำแปลงเฮาดอก
ไอ้นั่น
ในตัวแปลงเฮาปุ๋ยพ่ออันนั้นพ่อบ่นะ
แม่น
มันบ่เกี่ยวกับอันหญ้า
ก็เพิ่นว่า
ให้
บ่ได้ดอก
บ่
มีหญ้าแล้วให้มาแย่งอาหารกัน
นี่แหละพี่น้องเอานะครับ
เสียงลูกว่า
ชมอีกเช่นหนึ่งเนาะนะครับชมอีกเช่นหนึ่งนะครับ อืมแคปหน้าจอจอไว้เด้อนะครับเนี่ยตามนี้นะครับเลือกลมน้อยพอลี่ลงให้ซุมือเนาะอืม
ครับครับ
บ่ได้ติดตามบ่ได้ชมมันก็อย่าลืมพอลี่เด้อนะครับ ชากาแฟเนาะนะครับ สามารถสนับสนุนได้นะครับทั้งทางช่องนะครับ แล้วก็พอลี่นะครับ ติดต่อหมอรวยมาได้เด้อนะครับเบอร์โทรกับ0 6 1 6 7 3 7 2 7 8 นะครับ ID ไลน์ก็5 1 7 1 5 5 5 นะครับ เอาไปตุ้ยเบอร์โทรได้ครับเบอร์โทร
เบอร์เบอร์โทรแม่ตุ๋ยก็ศูนย์หกห้าศูนย์เก้าศูนย์สามแปดสี่แปด อันนี้ก็เป็นเบอร์
อืม
LINE คือกันค่ะ
ครับเบอร์ไลน์กันเนาะ
ค่ะ
อ่ะติดต่อมาได้เด้อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์
มาแล้วเด้อครับวันที่ห้าหาเลขยามมื้อเช้าเอาเงินยามมื้อแลงเบิ่งให้ชัดๆเด้อครับเด้อ
อืม ว่าตามจะเสียใจเด้อนะครับ อืมไปตามแล้วก็อย่าลืมแบ่งปันเนาะขอเรียนเนาะอ่าขอบคุณผู้ที่ไลน์สวัสดีครับ
ครับ ครับ